มาแววมาแวว CRV ยีราฟฮะ CRV ออโต้ล้อโตยางหนายีราฟกันมานะฮะคันนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันฮะ บอกแล้วรถอะไรไว้ใจผมอ่ะ ถ้าผมบอกว่าจบต้องจบ เดี๋ยวเรามาดูฮะ CRV ล้อโตเซ็ตโบนะแจ่มจัดให้ฮะ กล่องออกเทนแม็กโฟครับ ออกตัวเกียร์ดีกันเลยแล้วกันนะฮะขอชมนะฮะ ใครใช้ CRV แล้วล้อใหญ่ๆวิ่งไม่ออกบอกนะฮะ ลองเลยเอา เย็ดโธ โคตรผิวอ่ะ ล้อโตเทอร์โบช่วยได้ฮะ ของเดิมนี่อย่าอย่าพูดถึงเลยนะร้อยแปดสิบเนี่ยอย่าพูดถึง ล้อยางบวมแบบนี้นี่ร้อยหกยังเหนื่อย แต่ผมเสียวยางมากฮะ ยางแม่งรองรับความเร็วขนาดนี้หรือเปล่าเนี่ยยางใหญ่ๆตุยๆอย่างนี้เนี่ย โอ้โหยังเหลือเฟือครับ ยังเหลือเฟือครับ แต่กูเสียวกูขอยกนะฮะกูขอยกแล้วกันนะ ผมไม่ไว้ใจยางครับผมบอกเลยรถแม่งโยนไปหมดแล้วเนี่ย
เหมือนกับ CRV วางเจ
เออ CRV วางเจเลยเหรอใช่เหรอวะ เวอร์ไปป่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยมันก็ใกล้เคียงเจนะ
มันก็เออ
ซีซีก็ใกล้เคียงนะถึงแม้ไม้เครื่องตัวนี้ม้ามันจะโง่ไปหน่อยนะ โอ้โหดูดิเบรกก็โอ้โหเบรกล้อสั่นแดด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  CRV ล้อโตเทอร์โบช่วยได้ฮะ ผมบอกแล้วฟรีดเนี่ยโคตรอยากทำ CRV นี่โคตรอยากทำเลย มาแล้วมาให้ผมลองแล้ว จริงๆสองรุ่นนี่ชอบจริงๆอะอยากทำมานานแล้ว CRV เนี่ยเครื่องแม่งมาแบบโคตรน่าเซ็ตโบอ่ะ ดูดิโคตรผิวอ่ะดูออกตัวใหม่เอ้า โอ้โห ศูนย์ร้อยนี่แม่งจับเวลากันเลยดีกว่า รถแว้นนี่แม่งโดนอ่ะ เอ้ย อ่ะรถบ้านหวานเย็นครับเนี่ยขับได้เงียบๆนุ่มๆล้อโตๆยางหนาๆเดินทางสบายปลอดภัยฮะ คือการเซ็ตเทอร์โบเนี่ยคนอาจจะคิดว่ารถซิ่ง ใช้งานไม่ได้โหติดเทอร์โบนี่แม่งต้องพังคือไอ้พังนะคือคนที่ทำไม่เป็นครับ แล้วก็ไอ้พวกสกัดดาวรุ่งทั้งหลายครับคอยจะบอกว่าใส่ไม่ได้ อย่าไปใส่เลยมึงอะไรเงี้ยเพื่อนเลยอย่าไปใส่เลย คือถ้าคุณมาถูกทางนะครับคุณเจอร้านที่ถูกใจ แล้วเขาไว้ใจได้ครับคุณจัดครับ ไม่จบคุณก็ด่าเขาไปดิ ไม่ต้องจ่ายตังค์แค่นั้นเอง
แก้ให้มันจบ
เออ
มันหนี
ทำที่ไหนไม่จบมานี่ฮะเดี๋ยวผมจัดให้จนจบฮะ แม่ชอบเลยชอบเลย เรียบร้อยอีกหนึ่งคันครับจุ่มบุ๋ยรับรถได้เลยฮะ Crv